อืมดีนะ จบด้วย E ก็ดี อืมอืมแต่พี่ว่าช่วงหัวหัวมันยังมีแบบ บอดบอดอยู่อะ แล้วก็เราเล่นคอมๆอยู่ เดี๋ยว เบรกกลับมาแล้วค่อยมาดูก็ได้ หิวยัง
เอ่อ ผมไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
หรอ แต่พี่หิวแล้วอะ
จริงๆแล้ว ผมก็เริ่มจะหิวขึ้นมาบ้าง
แล้วแถวนี้มีอะไรกินบ้างปกติกินอะไรแถวเนี้ย
<laughs> มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงหน้าปากซอยพี่ ไป กินด้วยกันปะ
พี่ว่าพี่ฝากเขาซื้อดีกว่า เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ธุระนิดนึง เราซื้อกลับมาเดี๋ยวเราจะได้ติวไปพร้อมๆกันเลย
ได้โอเคงั้นเดี๋ยวผมรีบกลับมานะ อ่า
เอา ฝากไว้ที่พี่ก็ได้